วิธีย้ายฟังก์ชันนะคะ ตรง LINE TODAY ให้เป็นเมนูโทรนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ถ้าใครที่ต้องการติดต่อสื่อสารโทรผ่าน LINE เยอะๆนะคะ ใช้ฟังก์ชันนี้จะคุ้มจะง่ายในการโทรเข้าโทรออกค่ะ มาดูวิธีเปลี่ยนกันค่ะ มาดูฟังก์ชันต่างๆของ LINE ค่ะ ถ้าเราเข้ามาใน LINE นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าข่าวเราไม่ค่อยได้ดูนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตรง LINE TODAY เป็นหมวดโทรได้นะคะ แตะเข้าไปที่ LINE ค่ะ เราจะเห็นฟังก์ชันด้านล่างนะคะ จะมีรูปบ้าน รูปแชทนะคะ แล้วก็ตรง Voom นะคะ ตรง LINE Voom แล้วก็ LINE TODAY นะคะ ช่องนี้จะเป็นข่าวตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้ดูข่าวตรงนี้ เราต้องการที่จะเอาโปรแกรมโทรมาไว้ฝั่งนี้ เราสามารถใส่ได้นะคะ ติดตั้งได้เลยนะคะ ไม่ได้ว่าติดตั้งยากนะ มันมีที่ตัวเครื่องอยู่แล้ว เราสามารถเปิดใช้งานได้นะคะ กดกลับมาที่รูปบ้านเหมือนเดิมค่ะ แล้วให้เราไปที่รูปตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตั้งค่าฟันเฟืองมุมขวาด้านบน แตะเข้าไปค่ะ แล้วให้เราไปตรงโทรนะคะ โทรตรงนี้ แตะเข้าไปค่ะ แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อ LINE TODAY นะคะ เลือกแท็บโทรนะคะ จาก LINE TODAY แตะไปค่ะ เปลี่ยนเป็นโทร ติ๊กติ๊กด้านบนได้เลยนะคะ ว่าเปลี่ยนเป็นโทร ตกลง ทีนี้พอเรากดกลับออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นด้านล่างตรงนี้ ถ้าเราต้องการที่จะโทรมันจะสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าจะมีประวัติค้างอยู่ในนี่เหมือนสมุดโทรศัพท์เลยนะคะ เวลาจะโทรหาใครติดต่อหาใครจะมีสายโทรเข้าโทรออกสายค้างอยู่ที่หน้านี้เลยค่ะ จะสะดวกกับคนที่โทรไลน์บ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเลื่อนหาให้ยุ่งยากค่ะ นี่นะคะ เปลี่ยนจาก LINE TODAY ให้เป็นเมนูโทรค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ลองเข้าไปเปลี่ยนหรือย้ายฟังก์ชันดูนะคะสำหรับ LINE นะคะ เมนูโทรที่เราโทรหากันบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเลื่อนหากันให้ยุ่งยากค่ะ เข้าไปเปลี่ยนตรงหัวข้อ LINE TODAY ให้เป็น LINE โทรได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ